สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมาเด้ อย่างอยู่ข้างถนนนี่ล่ะเอามันจังซี่ล่ะพี่น้อง <laughs> ฝนมันตก <laughs> นั่งถาดมันหลาย <laughs> Pad Thai ก็บ่ได้มักเพิ่นเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็บ่ได้มัก Pad Thai คือกันนั่นล่ะ Pad Thai ก็ฮู้อยู่นะคะ <laughs> รถมาพี่น้องต้องเอา ให้มันออกนะคะ จากรถเพิ่นนะพี่น้องเนาะ นี่จ้านี่จ้าโอ้ยจะมันเสียงดัง รถเก่า <laughs> แต่เพิ่นไปฟาร์มนะพี่น้องนะ มามามา ย่างมุมนี้ วันนี้มาทั้งสายฝนนะคะแล้วก็ลมพัด <laughs> นี่ไง เธอหนาวไหมคะ น้องหนาวไหมคะ น้องหนาวแล้วนะคะน้องแกะนะ น้องคะ นะคะ น้องแกะน้องแกะ เจ้าคือสิขาวดีเนาะฟอกนะคะฟอกฝนเนาะพี่น้องเนาะ สิขาวดีเนาะพ่อย่าเอ้ย เสียงดังหลายตรงนี้ที่เป็นรั้วๆนี่เพิ่นเนี่ยสีเขียวสีแดงนี่เป็น ไฟเด้อพี่น้องไฟฟ้าแบตเตอรี่เพิ่นนะคะ <laughs> นะคะเห็นไหม สวยงามนะคะน้องแกะอุ้ยจะเป็นผู้ชายเหรอ เนี่ยค่ะ <laughs> น้องคือน้องผู้ชายนะคะนี่ค่ะ ฮัลโหล เย็นไหมคะ เสียค่ะ ฮะ เนี่ยออกทีวีไหมคะ อ่าเสียค่ะเลยนะ มามามา ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> เอ้ยเห็ดตุปุอยู่เจ้าคือบ่เกี้ยง เจ้ามาขนดำอยู่ แล้วฝนสะอยู่พี่น้องค่ะ ฝนสะเจ้าคือบ่สะอาดหึ เจ้าบ่ค่อยอาบน้ำแม่นบ่ หืม เจ้าบ่ค่อยอาบน้ำแม่นบ่ เจ้าเป็นคน มักบ่สะอาดแม่นบ่เจ้าถึงบ่ขาว เนี่ยพี่น้องค่ะโรงงานใหญ่เด้อค่ะเด้อเฮ็ดพวกเกษตรนะคะ ทำเกษตรนะจ๊ะเนี่ยค่ะ บริษัทใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะพี่น้องคะไปไสไกลบ่ได้นะคะ เนี่ยถ่ายให้เห็นแต่น้องแกะนะคะกลางสายฝนนะคะปอกแปกปอกแปกอยู่พี่น้องเอ้ย มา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  ตรงนี้เพิ่นก็ปลูกผักหยังบ่ดีพี่น้องคะนั่น ปลูกผักอะไรเนาะผักเอ ผักกะหล่ำดอกบอนะคะเฮ้ยทำไมน่ารักจังเลย ย่างกลับก่อนพี่น้องบัดนี้ ฝนมันเริ่มหนาแล้วพี่น้องคะ อย่างหน่อยเฮาไปอยู่นำรถเฮาก็ยังดีนะคะ อยู่ข้างในรถเราเนาะค่ะเนาะ มามาย่างไปนำกันค่ะ มาเลยมาเลยนะคะ น้องแกะ <laughs> น้องแกะตากฝน <laughs> น้องแกะตากฝนเอ้ยบ่ต้องมาหยังนำกูดอก นี่สมาบีบแตรให้อยู่ แล้วสิเป็นคำเว้า พ่อคุณล่ามเด้ <laughs> บักสีดาพี่น้องเพิ่นเห็น Pad Thai กางร่มฝนตก ถ่ายวิดีโอเพิ่นก็บีบแตรติดๆใส่นะคะ อีสัน นะคะ พี่น้องคะมา เจ้า <laughs> ทางนี้ มา ข้ามถนนนะคะ โอ้ ฝนนะคะ จะไปนั่งตรงป้ายรถเมล์ก็บ่ได้เด้อพี่น้องแล้วรถเมล์เพิ่นมาเพิ่นก็สิจอดให้ขึ้นจั่งซี้นะคะแต่เพิ่นก็จะโดนเติบอยู่ สายหยังบุบ่เคยรู้จักนะคะ สามสามสี่ บิลิคอน บ่รู้จักดอกเมือง เขาว่าไปพุ่นละบ่แม่นตัวนี้เด้อค่ะบ่แม่นเมืองนี้ อันนี้ไปรถเมล์ รอยสตาร์ เป็นตัวแอร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะ Pad Thai จะออกเสียงบ่ค่อย รอยสตาร์นะคะ มามา ไปหับลูกนะคะ เห็นบ่ได้ยินเสียงฝนบ่ค่ะ Pad Thai สู้อีหลีเด้อค่ะเด้อ ในความเป็นแม่ของต่างชาติ <laughs> เลี้ยงลูกอยู่ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยสู้เด้อค่ะเด้อบ่ได้ธรรมดานะคะ สู้เหมือนกันเด้อ เห็นแต่ว่า บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ก็มีนะคะ มีธุระมีอะไรที่จะต้องทำนะคะเราต้องรับผิดชอบนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นคนทำงานเนาะค่ะเนาะ คนเขาทำงานเขาก็ปล่อยให้เขาทำงานมีความสุขไปในการทำงานให้มีสมองนะคะของเขาไป เรารับผิดชอบตรงไหนเราก็ต้องรับผิดชอบให้ได้นะคะ ไปไม่ถูกก็ไปกับ Google นะคะ ประมาณนี้แหละพี่น้องค่ะก็บ่ได้เก่งภาษาดอก ไปทั่วทีปได้คือกันนะคะลางเทื่อก็ Google ขี้ตั๋วก็จอดรถถามก็มีนะคะ บางเทื่อเขาตอบมาเราฟังบ่รู้เรื่องก็ ก็มีนะคะแต่เราก็ต้องสู้ไปนะคะ เจ็บไข้ได้ป่วยก็มีนะคะ เราไปไม่ถูกนะคะเราก็ไป กับ Google นะคะ ตรงนั้นตรงนี้พี่น้องค่ะ บ่ได้ธรรมดานะคะ ก็ต้องสู้กันนะคะ ถึงไม่ได้ทำงานนะคะ ได้เงินนะคะ ใช้จากสามีมันก็ไม่ได้สบายนะพี่น้องนะ มันก็มีธุระมีนู่นนี่นั่นเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดมันไม่มีธุระมันก็ต้องได้ไปทำงานแล้วแหละพี่น้องค่ะ Pad Thai ก็บ่ได้เป็นคนที่มักสิอยู่บ้านซื่อๆคือกันนะคะ จักรยานมันสิไป ไปบ่ได้ อ่ะ เนี่ยพี่น้องคะ เบิ่งเอา นี่ก็ถือว่าฝนไม่ตกแรงนะคะ มันแรงนะคะ ไม่ไม่มืนหูมืนตามันก็มีจ้ะพี่น้องคะ นี่ก็ยังว่าเบาๆนะคะ ไม่แรงมาก ไม่ใช่ธรรมดานะคะ เราก็ต้องสู้ไปนะพี่น้องคะ อย่าว่ากันนะคะ ความความคิดของแต่ละคนนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่เมืองนอกมันก็จะสบายนะพี่น้องเอ้ย แม่สวานะคะ ใช่ค่ะ เมืองเขาสะอาดสะอ้านนะคะ ขนาด Pad Thai ไม่ได้ทำงานมันก็ยังเหนื่อยนะคะลำบากอยู่นะคะ อย่าว่าไปพี่น้องคะ คนเรามันก็ต้องมี นะคะ แต่ถ้าเกิดท้อเมื่อไหร่นะคะ ก็คิดถึงกำลังใจที่เขารอเราอยู่แค่นั้นนะคะ คนเจ็บคนป่วยก็เหมือนกันนะคะ Pad Thai ฟังแล้วก็โอ้ย นะคะ ขอให้สู้ๆนะ คิดอะไรให้มันได้หัวเราะได้ยิ้มเข้าไว้นะคะ ความเจ็บความป่วยมันก็มีอยู่แล้วพี่น้องคะ แต่เราก็ต้องสร้างกำลังใจให้ตัวเองนะคะ อย่าท้ออย่าอย่าถอยนะคะ นี่จ้าพี่น้องค่ะมามามา ที่เดิมนะคะ Pad Thai ต้องรีบเดินกลับแล้วนะคะ เอาพี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้าเด้อ Pad Thai in Swiss สวัสดีจ้า